โอ้ย
ผัวฉันอยู่ไหนฮะ
ผัวใครหายไม่รู้แต่ถ้าช้างหายไปถามนู่นจ่าพนม
นี่ทำหน้าแหลมจะเป็นเพื่อนเล่นแกหรือไงฮะ นางกระถินมันกบพี่วัดอยู่ไหน ผัวฉันอยู่ไหน ถ้าพวกแกไม่บอกนะพวกแกโดนแน่
โถ่ พ่อแม่แกยังหนีหัวซุกหัวซุนอยู่เลยแกจะมีปัญญามาทำอะไรพวกฉันฮะ
อย่าท้าฉันนะ
ถ้าเธอทำอะไรฉัน ทำอะไรคนในครอบครัวฉัน คิดเหรอว่าวัดเขาจะกลับไปหาเธอ
ก็เพราะลูกแกไงพี่วัดถึงทิ้งฉันอะ
ถึงไม่มีพี่กฐินน่ะพี่วัดเขาก็ไม่ไปหาพี่หรอก ที่เขาหนีพี่อ่ะไม่ใช่เพราะคนอื่นแต่เป็นเพราะพี่วัดอ่ะไม่ได้รักพี่
อีเด็กเวรอีเด็กพ่อแม่มีใครเอา ไม่จริงอะ พี่วัดเขารักฉันรักฉันได้ยินไหม
ถ้าคิดว่าเขารัก แกออกมาไล่ล่าตามหาเขางี้ทำไม เพราะรู้ว่าเขาไม่ได้รัก ไม่กลับไปหาใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ที่ฉันมาที่เนี่ย ก็เพราะฉันรู้ว่านางกฐินมันขังพี่วัดไว้ ไม่อย่างนั้นอะพี่วัดเขากลับมาหาฉันแหละ
งั้นเธอก็ไปรอผัวเธอที่บ้านปะ ลูกสาวฉันเขามีศักดิ์ศรีเหมือนกับฉัน ต่อให้ผู้ชายไม่เอาแล้วท้องไม่มีพ่อ ฉันก็ไม่วิ่งจับผู้ชาย
หรือไม่กล้ากลับเพราะกลัวพี่วัดไม่ไปหา
ทำไมฉันจะไม่กล้า ขอแค่นางกฐินมันมีศักดิ์ศรีอย่างที่แม่มันว่าก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้น อะไรที่แกเคยเจอในอดีต อีกฐินต้องเจอยิ่งกว่า นี่เลย
โอ๊ย
จะเอาเสื้อพี่วัดไปไหนฮะ
หนูไม่ได้พี่หมายเอาไปให้นายนะคะหนูจะเอาไปซักค่ะ
ไม่ต้อง กูไม่ให้มึงไป
คุณไม่มีสิทธิ์ทำกับหนูแบบนี้นะคะขนาดนายหนูยังไม่เคยด่าว่าหนูสักคำ
อ๋อ มึงเถียงกูเหรอฮะทำไมกูจะทำมึงจะทำไมฮะมึงจะทำไม เหยินฮะมึงเถียงกูเหรอไงยังไงฮะ โอ๊ย อีบ้า แม่จ๋า แม่อยู่ไหนอะ เวียนคิดถึงแม่
วิเวียน
แม่ แม่จ๋า
วิเวียนไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
แม่ แม่ต้องช่วยเวียนนะ อีกระถินมันเอาตัวพี่วัดไป มันทำให้แม่ต้องโดนตำรวจไล่จับไม่พอ มันยังทำลายครอบครัวเราอีก มันทำตัวเหมือนแม่มัน ที่แย่งครูวงกตไปจากแม่หยิก แม่ต้องจัดการมันนะ
อีนางกฐิน อีเด็กมาร ไม่มีวันปล่อยมันไว้แน่ กูจะฆ่ามึงด้วยมือของ
มันหยุดรักเธอไม่ไหว มันเลิกรักเธอไม่ได้